ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Silo Season 2 ตอนที่ 1 จูนได้เดินออกมาจากไซโลของเธอ ไซโลไม่ได้หลอก สภาพโลกภายนอกคือเต็มไปด้วยอากาศที่เป็นพิษ หายใจไม่ได้ สิ่งที่หลอกคือภาพที่ฉายออกมาจากหมวกกันน็อกที่หลอกว่าธรรมชาติกลับมาสวยงาม เพื่อล่อให้คนออกมาถอดหมวกแล้วก็ตาย สภาพความเป็นจริงตอนนี้โลกคืออยู่ไม่ได้ การออกมานอกไซโลก็คือต้องตายเท่านั้น ที่ผ่านมาทั้งหมดไซโลไม่ได้หลอกเรา หลังจากนั้นจูนก็เดินข้ามเนินหินจนมาพบกับไซโลหลุมใหญ่ใกล้ๆกับไซโลของเธอ แต่ทว่าไซโลที่นี่กลับถูกเปิดออก มีผู้คนเชื่อเหมือนกับจูน ที่คิดว่าไซโลหลอกลวงและกักขังพวกเขาเอาไว้ พวกเขาได้ก่อกบฏและออกมานอกไซโลได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องตาย ไซโลปกป้องพวกเขาต่างหาก ศพผู้คนนอนตายเกลื่อนกลาดเป็นหมื่นศพ ศพพวกเขาแห้งเหี่ยวคล้ายกับตายมาหลายสิบปี ต่อจากนั้นจูนก็เดินฝ่าซากศพเข้ามาในไซโลแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยความมืด แต่จูนก็ต้องเข้าไป จูนต้องเจอกับประตูนิรภัยหลายชั้น แต่ด้วยความที่จูนเป็นวิศวกรมาก่อน จูนเลยพอรู้ว่าสวิตช์ประตูอยู่ที่ไหน จูนแทบจะไม่เหลือเวลา เพราะอากาศในชุดเริ่มที่จะหมด พอจูนงัดประตูเข้ามาได้ เธอก็รีบปิด จูนถอดชุดออกมาก็ลำบากมากๆ เพราะเทปกาวแบบพิเศษที่ป้ามาท่าส่งมาปิดจุดข้อต่อให้กับชุดของจูนนั้น เพื่อให้ทนสภาพด้านนอกให้นานที่สุด มันถอดออกยากเสียเหลือเกิน จูนเลยตัดสินใจครั้งสุดท้าย หยิบชะแลงที่อยู่แถวนั้นทุบกระจกหมวกนิรภัยออก พร้อมกับรีบเอากระติกน้ำที่อยู่ใกล้ๆ เทล้างชุดเพื่อล้างสารพิษออกทันที ในที่สุดจูนก็เข้ามาในไซโลแห่งใหม่ได้สำเร็จ หลังจากนั้นจูนก็เริ่มออกสำรวจไซโลร้างแห่งนี้ที่ทั้งมืดข้าวของก็กระจัดกระจายกล้องวงจรปิดหลังกระจกก็ถูกทุบจนแตกเหมือนกับคนที่นี่ก็รู้ว่ามีการสอดแนมแอบดูพฤติกรรม แต่จูนก็ยังพอมีข่าวดีเสื้อผ้าในตู้ยังพอที่จะใช้ได้แค่นี้จูนก็ดีใจมาก ต่อจากนั้นจูนก็ออกเดินสำรวจต่อไปจนเธอได้พบกับไร่ข้าวโพดสวนแอปเปิลและที่นี่น้ำก็ยังพอดื่มได้จูนได้นึกถึงอดีตตอนที่เธอยังเป็นเด็กจูนเริ่มทำงานในแผนกรีไซเคิลมันทำให้จูนได้เรียนรู้ว่าสิ่งไหนควรทิ้งสิ่งไหนควรเก็บเอามาใช้ใหม่ และจูนก็เริ่มเรียนรู้เรื่องการซ่อมจากป้ามาท่าหัวหน้าแผนกรีไซเคิลที่รักจูนเหมือนกับลูกแท้ๆของเธอ จูนเดินต่อไปอีกและเธอก็ได้พบกับทางที่ขาดเดินต่อไปไม่ได้จูนพยายามตะโกนว่ามีใครอยู่ฝั่งนั้นไหมแต่ก็ไม่มีใครตอบจูนกลับมาเลย จูนได้ไปตัดเชือกที่ห้อยศพอยู่ตามราวบันไดเอามามัดกันให้ยาวที่สุดจูนได้ไต่ลงมาและพยายามเหวี่ยงตัวเองให้ข้ามไปแต่ทว่ามันไม่สำเร็จเชือกขาดเสียก่อนจูนร่วงตกลงมาแต่เธอก็ตกลงมาในน้ำ คงเป็นเพราะระบบปั๊มน้ำของที่นี่เสียมันจึงทำให้ไซโลแห่งนี้มีน้ำท่วมสูงขึ้นมาหลายชั้นแต่ถึงอย่างนั้นจูนก็ไม่ยอมแพ้เธอได้เอาเหล็กนั่งร้านและอุปกรณ์ที่อยู่แถวนั้นเอามามัดประกอบกันจนกลายไปเป็นสะพานจูนค่อยๆเดินข้ามสะพานไปอย่างระมัดระวังเพราะทางที่ขาดมันค่อนข้างที่จะยาวแต่จนแล้วจนรอดสะพานที่จูนสร้างมันก็พังจนได้จูนวิ่งสุดชีวิตและเธอก็ข้ามมาอีกฝั่งได้อย่างหวุดหวิด ต่อจากนั้นจูนก็เริ่มออกสำรวจฝั่งนี้ฝั่งนี้ไฟฟ้าก็ใช้การได้ดีพัดลมก็ทำงานได้แต่มันก็ยังไม่มีคนหรือว่าคนในไซโลแห่งนี้จะออกไปตายข้างนอกกันหมดแล้ว ต่อจากนั้นจูนก็เห็นแผ่นเหล็กยาวขนาดใหญ่จูนเลยใช้ถังน้ำมันถลายมันไปทำเป็นสะพานเชื่อมทางที่ขาดที่เธอเดินเข้ามา ทันทีที่จูนจะเดินย้อนกลับออกไปจูนกลับได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นจูนเดินตามเสียงเพลงไปเรื่อยๆที่นี่มันคล้ายกับห้องเซิร์ฟเวอร์มีคอมพิวเตอร์ mainframe มากมาย จูนเดินเข้าไปจนถึงทางตันมีประตูนิรภัยกั้นเอาไว้จูนพยายามหาทางเข้าไปในนั้นให้ได้แต่ทว่าในที่สุดก็มีผู้ชายคนหนึ่งเปิดช่องออกมาคุยกับจูนเขาได้พูดว่าถ้าคุณพยายามที่จะเปิดประตูผมจะฆ่าคุณ นี่คือคำพูดของชายคนนี้ จบ ใน Silo Season 2 ตอนที่ สอง ที่ไซโลเก่าของจูนเบอร์นาร์ดได้ดูกล้องที่ติดอยู่ในหมวกของจูนมาโดยตลอดก็เห็นว่าจูนยังไม่ตายไม่หนำซ้ำจูนยังหนีเข้าไปในไซโลแห่งใหม่ได้ เมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขันเบอร์นาร์ดได้รีบอ่านคู่มือระเบียบทันทีในกรณีที่การทำความสะอาดกระจกไม่สำเร็จให้รีบทำสงคราม ซึ่งในจุดนี้มันก็หมายถึงคนที่ถูกส่งออกไปทำความสะอาดยังไม่ตายไซโลจะวุ่นวายทันทีเพราะทุกคนในนี้จะคิดว่าข้างนอกสามารถอยู่ได้ ทันใดนั้นไฟสัญญาณฉุกเฉินก็ดังขึ้นซิมตุลาการได้สั่งให้กดสัญญาณเคอร์ฟิวประชาชนในไซโลเริ่มมีการประท้วงและมันก็เป็นไปตามที่เบอร์นาร์ดและซิมคาดเอาไว้จริงๆเริ่มมีการประท้วงเกิดขึ้นในไซโลบางคนก็เชื่อว่าจูนยังไม่ตายถ้าจูนอยู่ข้างนอกได้พวกเราก็อยู่ข้างนอกได้เหมือนกัน และตอนนี้คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำฝ่ายประท้วงนั่นก็คือเชอรี่เพื่อนสนิทของจูนตอนที่อยู่ฝ่ายวิศวกรรม เชอรี่เชื่ออย่างสนิทใจว่าจูนทำสำเร็จเชอรี่คิดถึงขั้นปิดระบบไฟฟ้าถ้าหากเบอร์นาร์ดที่รับหน้าที่รักษาการนายกเทศมนตรีไซโลไม่มีคำตอบเรื่องของจูนเชอรี่จะนำทุกคนไปทวงคำตอบจากเบอร์นาร์ดเอง ต่อจากนั้นน็อกหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมก็ได้ออกมาห้ามทุกคนทำแบบนั้นมันยิ่งทำให้คนในไซโลเดือดร้อนพวกนั้นมีทั้งหน่วยในอำเภอมีทั้งทีมตุลาการและยังมีอาวุธอีกมากปิดไฟฟ้าไปก็เท่านั้นพวกนั้นคงฆ่าพวกเราแล้วก็เอาคืนอย่าให้ที่นี่มันปะทุไปมากกว่านี้ว่าแล้วป้ามาท่าก็ออกมาเธอได้เอาน้ำฉีดทุกคนให้ใจเย็นๆเรายังรู้ความจริงทุกอย่างไม่หมดอย่าเพิ่งด่วนสรุปความรุนแรงยิ่งจะทำให้ทุกคนในไซโลย่ำแย่พวกเราควรดูสถานการณ์ไปก่อน
To your homes as quickly and quietly as possible.
ส่วนด้านซิมตุลาการเขาก็ได้เดินทางมาหาพอลซึ่งตอนนี้พอลก็ได้ขึ้นมาเป็นนายอำเภอคนใหม่แทนจูน ซิมก็ได้ขอให้สำนักงานนายอำเภอให้มาขึ้นตรงต่อเขาพอก็เลยมีโอกาสเขาได้แอบสอบสวนซิมถึงการออกไปของจูน ซิมก็บอกว่าจูนตายไปแล้วเธอเป็นคนขอร้องเองว่าเธออยากจะออกไปข้างนอก แต่พอพอฟังคำให้การของซิมเขาก็รู้สึกแปลกๆแต่จูนอยากจะออกไปตายข้างนอกอยู่แล้วแล้วจูนจะหนีการจับกุมของซิมไปทำไมแค่จูนบอกว่าเธออยากจะออกไปข้างนอกจูนก็ได้ออกไปตามความต้องการของเธอ แสดงว่าจูนต้องรู้อะไรบางอย่างและซิมก็กำลังโกหกอะไรบางอย่างกับเขา ส่วนทางด้านป้ามาธาเธอก็ถูกแฮงผู้ช่วยนายอำเภอจับตอนนี้ทั้งเบอร์นาร์ดและซิมต่างรู้แล้วว่าการที่จูนรอดชีวิตอยู่ด้านนอกได้เพราะเทปกาวแบบพิเศษที่ป้ามาธาจัดหาให้กับจูนป้ามาธาถูกจับมาขังอยู่ที่คุกและที่นี่ป้ามาธาก็ได้พบกับป้าคาร่าเพื่อนเก่าของเธอที่ถูกจับมาขังเหมือนกันโทษฐานขโมยเทปกาวแบบพิเศษเอาออกไปช่วยจูน ส่วนด้านเชอรี่เพื่อนของจูนเธอก็รู้แล้วว่าป้ามาธาถูกจับตัวไปเชอรี่ก็เลยเดาออกคงเป็นเพราะเรื่องเทปกาวป้ามาธาใช้มันช่วยจูนแน่ๆเธอก็เลยถูกจับ จูนรอดไปได้ด้วยเทปกาวแบบพิเศษของป้ามาธานี่เองแสดงว่าที่ผ่านมาคนที่ออกไปทำความสะอาดที่ด้านนอกใช้เทปกาวแบบเก่าก็เลยต้องตายพวกตุลาการไม่จริงใจพวกเขาต้องการฆ่าพวกเราตั้งแต่แรก ส่วนทางด้านน็อกซ์หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเขาคัดค้านการประท้วงเขายังเห็นด้วยกับการที่ควรที่จะอยู่ในไซโลแต่น็อกซ์ก็เป็นห่วงกลัวคนจะล้มตายเพราะก่อจลาจลน็อกก็เลยไปคุยกับเพื่อนเก่าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายจักรกลว่าจะทำอาวุธให้กับพวกกลุ่มประท้วงการนองเลือดอาจจะเกิดขึ้น และน็อกซ์ก็ขอร้องอะไรเพิ่มเติมจากเพื่อนเก่าของเขาน็อกเขาอยากจะขออะไร
You must know why I'm here.
ส่วนทางด้านเบอร์นาร์ดเขาก็มาหาผู้พิพากษาเมโดเพื่อขอร้องให้เธอสนับสนุนเขาเบอร์นาร์ดจะจัดการปราศัยครั้งใหญ่ต่อหน้าประชาชนไซโลถึงเรื่องการตายของจูนหากเมโดสนับสนุนคำพูดของเขาทุกคนก็น่าจะคล้อยตาม จูนรอดเพราะเทปกาวของมาธาสิ่งที่เบอร์นาร์ดกลัวไม่ใช่การที่จูนรอดตายแต่เบอร์นาร์ดกลัวสิ่งที่จูนได้เห็นซากศพคนตายเป็นพันเป็นหมื่นจากไซโลที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสิ่งที่จูนได้เห็นนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นกับไซโลของเรา เมโดเมื่อเธอฟังเช่นนั้นเธอก็ได้แต่เงียบเบอร์นาร์ดก็เลยถามว่าเมโดคุณเก็บความลับอะไรเอาไว้มามากกว่ายี่สิบห้าปีทำไมคุณไม่ยอมบอกเรื่องนั้นกับผมเมโดเธอก็ไม่สนใจและเธอก็บอกว่าได้เธอจะช่วยเบอร์นาร์ดเธอจะสนับสนุนคำพูดของเบอร์นาร์ดแต่เมโดก็มีข้อแลกเปลี่ยนหลังจากการปราศัยเสร็จเธอจะบอกกับเบอร์นาร์ดเองว่าเธอต้องการอะไร
Today was the first day of a new era.
หลังจากนั้นพอถึงเวลาค่ำงานปราศัยของเบอร์นาร์ดก็ถูกจัดขึ้นประชาชนทุกคนต่างออกมาฟังคำตอบของเบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดเขาได้กล่าวว่าเอาล่ะทุกคนนี่คือการเริ่มต้นวันใหม่หลังจากที่พวกคนทำความสะอาดทุกคนจะต้องตายที่ใต้เนินเขานั้นเพราะสารพิษพิษร้ายที่มันแพร่ออกมาทั่วโลกแต่จูนเธอเดินผ่านเนินเขานั้นไปได้เป็นคนแรกจูนไม่ใช่คนที่ทรยศพวกเราที่อยากจะหนีออกไปจากที่นี่แต่เธอคือฮีโร่ผมภาวนาขอให้เธอรอดชีวิตแล้วเดินต่อไปจูนเธอเดินมาบอกกับผมเองว่าเธออยากจะออกไปที่ด้านนอกเพื่อทดสอบเทปกาวแบบพิเศษแบบใหม่ที่พวกเราพัฒนามันขึ้นมาจูนเธอกล้าหาญเธออยากจะช่วยพวกเราพิสูจน์และผลปรากฏมันก็ตามที่พวกเราทุกคนได้เห็นจูนเธอสามารถเดินผ่านเนินเขานั้นไปได้นี่คือก้าวแรกของความสำเร็จที่มาจากการพัฒนาชุดที่เพื่อป้องกันภัยพิบัติที่มาจากด้านนอกให้มันดีขึ้นเราจะทุ่มเทพัฒนาชุดและเทปที่มันดีมากขึ้นไปกว่านี้เพื่อเป้าหมายเพื่อพาพวกเราทุกคนให้ออกไปจากนอกไซโลได้อย่างปลอดภัยซึ่งมันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน ต่อจากนั้นผู้พิพากษาเมโดก็ออกมาสนับสนุนคำพูดของเบอร์นาร์ดว่าน่าชื่นชมความก้าวหน้าที่จะพาทุกคนออกไปจากนอกไซโลอย่างปลอดภัยเบอร์นาร์ดคุณสมเป็นผู้นำของที่นี่จริงๆทุกคนก็ต่างตบมือให้กับคำโกหกของเบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดฉลาดมากแทนที่เขาจะพูดให้ร้ายจูนที่ทุกคนในไซโลตอนนี้เห็นจูนเป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจูนเธอกล้าที่จะออกไปด้านนอกจริงๆเบอร์นาร์ดก็เลยทำเป็นผู้เสริมให้จูนกลายไปเป็นวีรบุรุษของทุกคนเพื่อลดความเดือดดาลของคนที่อยู่ในไซโลตอนนี้แต่ว่าทางด้านเชอรี่ที่อยู่ชั้นล่างของไซโลนั้นเธอไม่เชื่อคำปราศัยของเบอร์นาร์ดเลยเชอรี่ได้ตะโกนให้คนที่อยู่ที่นี่ได้ฟังว่าจริงๆแล้วจูนจะได้ใช้เทปกาวแบบห่วยๆและปล่อยให้จูนออกไปตายเหมือนกับคนก่อนๆจูนรอดเพราะความพยายามของตัวเองพวกเขากะจะขังพวกเราเอาไว้ในไซโลจูนก็คือคำตอบข้างนอกพวกเราอาศัยอยู่ได้ ว่าแล้วตำรวจก็จะมาจับเชอรี่แต่ทว่าน็อกก็ออกมาห้ามและช่วยเชอรี่เอาไว้น็อกได้ขอร้องให้แฮงค์ผู้ช่วยนายอำเภอที่สนิทกับคนชั้นล่างให้ช่วยห้ามพวกตำรวจว่าจะจับเชอรี่ไปแค่เชอรี่เธอสับสนกับเรื่องอะไรบางเรื่องแค่นั้น ต่อจากนั้นแฮงค์ก็เลยไปปล่อยป้ามาท่ากับป้าคาร่าออกมาจากคุกเรื่องเทปกาวแบบพิเศษที่ป้ามาท่าแอบสั่งให้ติดชุดของจูนเบอร์นาร์ดสั่งไม่เอาเรื่อง ต่อจากนั้นบรรยากาศในไซโลก็เริ่มที่จะอึมครึม เชอรี่เริ่มสมัครพรรคพวกเพิ่มเพื่อต่อสู้กับเบอร์นาร์ดและบรรดาผนังของไซโลก็เริ่มมีสัญลักษณ์รูป เจ แอล หรือแปลว่าจูนที่ถูกเขียนขึ้นเอาไว้หลายจุด หลายคนอยากจะออกไปข้างนอกแบบจูน ซิมตุลาการก็เริ่มสั่งให้สมุนริ้วล้อของเขาให้ออกไปแทรกซึมปล่อยข่าวเพื่อช่วยเบอร์นาร์ดพร้อมทั้งจับตาดูพวกที่แข็งข้อและซิมก็เริ่มที่จะสงสัยถึงความสัมพันธ์ของเบอร์นาร์ดกับผู้พิพากษาเมโดมันเป็นยังไงกันแน่ทำไมสองคนนี้ถึงช่วยเหลือกันซิมเองก็ยังหาเหตุผลไม่ได้และสุดท้ายเบอร์นาร์ดก็ได้มาหาเมโด เบอร์นาร์ดได้มาขอบคุณเมโดที่ช่วยผู้สนับสนุนเขาในวันนี้ เมโดก็ชมเบอร์นาร์ดว่าฉลาดมากๆที่ใช้เรื่องจูนเป็นวีรบุรุษมาหยุดความอยากรู้อยากเห็นของคนในไซโล หลังจากนั้นเมโดก็ทวงคำสัญญาจากเบอร์นาร์ดทันที หากเธอช่วยเบอร์นาร์ดแล้วเบอร์นาร์ดก็ต้องช่วยเธอบ้างเมโดได้บอกสิ่งที่เธออยากจะได้ที่ทำให้เบอร์นาร์ดถึงขั้นตะลึง เมโดเธอขอออกไปที่ด้านนอกนอกไซโลแต่ทว่าด้วยชุดและเทปกาวแบบพิเศษแบบที่จูนเคยใช้มัน เมโดเธอบอกว่าเธอต้องการอิสรภาพเฮ้ยอะไรกันเนี่ยครับเพื่อนๆแต่ละคนกุมความลับอะไรกันเอาไว้เอ้ยแต่ว่าจบไปก่อนเด้อจบ